นะครับ ของ หมอลำเสียงวิหคพร้อมกับดอกเหมยเพญนภา นะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับถือว่าเป็นมือสันวันดีนะครับมื้อนี้วันเกิดน้องไส้วันเกิดของน้องนกพงศกรนะครับของขวัญชิ้นโบแดงนะครับอีสุ ป้ายแดงนะครับเป็นรถแต่งตัวมูลค่าสามล้านบาทจากแม่อ้อยออสเตรเลียวันนี้นะครับพี่น้องหันหันหลังกลับไปด้านด้านหลังท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้ถือว่านะครับเป็นมือดีนะครับแล้วก็เป็นนะครับปฐมฤกษ์ของน้องชายน้องนกพงศกรหัวหน้าผู้นำทีมงานหมอลำเสียงวิหคแล้วก็หมอลำอลังการโชว์นะครับวันนี้ ผมนะครับเดี๋ยวจารวัตรพร้อมกับป๋าอ้วนเสียงวิหควันนี้มาเป็นพิธีกรคู่กันนะครับผู้ใดอยากถ่ายรูปผู้ใดอยากแสดงความยินดีกับน้องนกพงศกรตอนนี้เรียนเชิญพี่น้องด้านหลังท่านผู้ชมได้แล้วครับเด้อ
ครับผมหันไปทางบุญพี่น้องครับชื่นชมนะครับผม ต้อง กราบขอบพระคุณนะครับคุณแม่อ้อยออสเตรเลียนะครับผม มอบของขวัญสุดพิเศษพี่น้องครับ ป้ายแดงงวดวันมันคือบ่ออกซะ
ยังก็ป่า
มันออกหนึ่งสี่ห้าป้ายทะเบียนมาหนึ่งสองห้างวดนาเสื้อเด้อพี่น้องเด้อ
ได้หนึ่งสองห้าเตี๋ย
ตัวหนึ่งสองห้ากันยังมา
ป่า
ก็ทุ่มห้าร้อยคูณห้าร้อยกันยังมา
อันนี้บ่ได้อยู่แถวนี้เด้เพิ่นเอามาจากปทุม เอาแม่งบินต่ำมาเลยเอามาตะบังหน้าพุ่นเตี๋ย
เมนครับผม
ป่า โอเค
โอเค วันนี้นะครับเรามาที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ มาพบกับวันนี้เป็นวันพิเศษ
เขาสัมผัสดี
ของ คุณนกพงศกรนะครับ เรามาพบกับ คณะหมอลำเสียงวิหคนะครับ
แล้ว
นำโดยคุณนกพงศกร วันนี้เป็นวันพิเศษของคุณนกเพราะว่าวันนี้เรามีด้านหลังของเรา ก็คือเป็นรถใหม่ป้ายแดงของ Isuzu Euro Five นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Isuzu ก็เลยอยากมาสัมภาษณ์คุณนกว่าทำไมถึงเลือกของขวัญชิ้นนี้ชิ้นใหญ่ขนาดนี้เป็นรถ Isuzu Euro Five มาเป็นรถประจำตัว
เอ่อสิ่งแรกเลยนะครับก็คือ สำหรับนกเลยนะครับก็คือประหยัดน้ำมัน เพราะว่า
อ๋อประหยัดน้ำมัน
ตัวนกเองคือ คอนเสิร์ตของนกวงหมอลำของนกคือออกคาราวานไปสร้างความสุขนะครับ
ไปทั่วประเทศ
หนึ่งฤดูกาลแปดเดือนเต็ม
ครับผม
คือต้องเดินทางทุกวันเลยสิ่งแรกที่คำนึงเลยคือความประหยัด
ความประหยัดมาก่อนเลย
ใช่เพราะว่ารุ่นใหม่ล่าสุดของเราคือประหยัดน้ำมันมาก
ครับ
และที่สำคัญนะครับเป็นแฟนๆที่สำคัญเลยนะครับ คือไม่ต้องเติมน้ำมันบำบัดถ้อยเสีย
ใช่มันเป็นน้ำยาบำบัดไอเสียที่จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องยนต์
ใช่
Euro Five ของ ปัจจุบันของประเทศเราตอนเนี้ย
แม่นแล้วครับ
เขาบังคับแล้วต้องเป็นรักโลกแล้ว
ใช่ครับ
คือต้องปล่อยมลพิษใน
เอาไม่ยังตัวเลยเร็ว
ต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ย
เดือน
อีซูตอบโจทย์
ใช่ครับ คือไม่ไม่สร้างมลพิษ ไม่สร้างมลภาวะให้กับคนรอบข้างแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับ คือค่อนข้างที่จะเบามาก
นี่นี่เดือนเดือนนี่แล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมัน
เอ่อ save cost ในเรื่องของการไม่ต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสีย
แน่นแล้ว
เนอะแล้วก็
ลบลบ
ยังมีอีซูเนี่ย ยังมีศูนย์บริการใช่ไหมที่คุณ
มีศูนย์บริการทั่วภูมิภาค
เลือก ประเทศ ใช่เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของการเดินทางไปเหนือใต้ออกตก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ว่ารถจะไปเกิดฉุกเฉินเสียตรงไหนหรือยังไง
พี่เบียว
สิ่งนี้คือเบาใจแล้วก็โล่งใจมากๆ
คุณเบียว
แล้วก็ไว้วางใจอีซูต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณนก
ทำไมเขาไม่พูดเยอะจัง
คือตอบโจทย์มากแล้วก็เลือกนะครับ
ที่
เพราะว่าคันนี้น่าจะเป็นคันที่สามของโลกแล้ว แต่นอกนั้นก็คือรุ่นเก่าไปแล้ว
ต้องหวังว่าจะมีคันต่อๆไป
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าให้เลือกใช้
นะครับ
ก็ต้องดูสองก่อนไหม
ก็คงใช้เลือก อีซูซุ
แต่บอกว่ารถสองหมื่นพูดอะไรเยอะแยะ
ก็วันนี้ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็
นิดนึงค่ะ
เป็นต้องบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับวันคล้ายวันเกิดของคุณนกนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันจะบังถัดๆไปเรื่อยๆอะค่ะ
จะมี
ขอบคุณแม่อ้อยมากๆว่า
เดี๋ยวขอเชิญขอเชิญแม่อ้อยครับ
แม่อ้อยเป็นคน เป็นคนมอบของขวัญ
อ่าเดี๋ยวเชิญแม่อ้อยนะครับ
แต่เรื่องของคน
สุดยอดมากๆเลยค่ะแม่อ้อยผู้น่ารักของลูกชายของพวกเราค่ะ น่ารักมากแม่อ้อยกำลังส่งมอบของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิตของลูกชายนกพงศกรให้กับลูกชายในวันนี้นะคะ
ทีนี้เดี๋ยว พิธีการไม่ได้เลยเดี๋ยว
พวกเราแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำเสียง
โอ้ ต้องบอกกุญแจให้
ร่วมแสดงความยินดีกับบอสนกพงศกรด้วยนะคะ
โหลดมา
ก็ฝากแฟนๆด้วยนะครับ
ก่อนอื่นที่จะบอกแกนะครับ
ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยกับลูกชายคนหล่อคนเก่งของพวกเราค่ะ
ขอให้แม่ค้า เอาให้ผมมาโดนมันคือขาดตัวเลย
แม่อ้อยค่ะ
ของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับเอาไว้
โลเอาไมค์วงฉันได้ไหมคะ
เดินทางนะครับ
อันนี้ไมค์อะไรก็ไม่รู้
แล้วก็อันนี้เดี๋ยวแม่อ้อยมอบรับรับจากคุณนก
มันขาด
ก็ผมต้องขอบคุณจากทางอีซูเราเองนะครับแล้วก็ทาง
สุดยอดมากๆเลยค่ะขอแสดงความยินดีกับลูกชายนก
ชิด
ต้องขอบคุณ
พงศกรนะคะ
แม่อ้อยแล้วก็คุณนกด้วย
ไม่ที่เป็นตัวชัวร์นะคะไอ้พวกไม่ชัวร์อย่าเอามาค่ะ
บ่จะความอยู่ไก่ที่นอ เอานี่ชั่ว
นี่ ไม่อะไรก็ไม่รู้
ชัว
อันอันที่ชั่วปะ เออ